สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่สตอรี่มีเรื่องเล่า คืนนี้ผมจะพาคุณเดินทางข้ามพรมแดนของเอเชีย เพื่อฟัง 10 เรื่องผีสุดสะพรึง ตำนานที่ยังคงถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องจริงหรือแค่เล่า คุณเท่านั้นที่จะตัดสินใจ อะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าลี้ลับแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กำลังใจเล็กๆ จากคุณจะเป็นพลังยิ่งใหญ่ให้ช่องสตอรี่มีเรื่องเล่า พาคุณไปพบกับความหลอนในตอนต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าจากโซนเอเชียมาฝากครับ ชื่อเรื่อง 10 เรื่องผีจากทั่วเอเชีย รวมตำนานที่ยังคงถูกเล่าขาน ตอนที่ 1 ผีปอบ เงาลี้ลับแห่งลาว ในความเชื่อพื้นบ้านของชาวลาว ผีปอบเป็นหนึ่งในวิญญาณร้ายที่ฝังรากลึกในชีวิตประจำวัน คนลาวเชื่อว่า ผีปอบคือวิญญาณของคนที่เล่นคุณไสยมนต์ดำผิดพลาด หรือถูกส่งเข้ามาในร่าง โดยครูบาอาจารย์ที่โกรธแค้น เมื่อผีปอบเข้าสิงใครแล้ว เจ้าของร่างจะค่อยๆอ่อนแอ ซูบผอม และบางครั้งถูกครอบงำให้กินของดิบ เลือดสัตว์ หรือแม้กระทั่งเนื้อสดๆ ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำโขง มีเหตุการณ์เล่าต่อกันว่า หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง เริ่มมีอาการประหลาด กินข้าวไม่ลง แต่กลับลอบไปกินไก่ดิบที่เพิ่งเชือดใหม่ บางคืน ชาวบ้านเล่าว่า เห็นเธอเดินเร่ร่อนริมทุ่งนา ดวงตาแดงก่ำแสะยิ้มราวกับไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป คนในหมู่บ้านหวาดกลัวว่าเธออาจถูกผีปอบเข้าสิง เพื่อป้องกันภัย ชาวบ้านเชิญหมอผีหรือหมอธรรม มาทำพิธีไล่ผีปอบ พิธีมักจัดขึ้นกลางลานหมู่บ้าน ใช้ข้าวสาร เสียงกลอง และการสวดวนประกอบ ผู้ที่ถูกสงสัยว่าเป็นปอบจะถูกนำมานั่งกลางวง หากผีปอบไม่สามารถทนเสียงสวดหรือคาถาได้ มันจะกรีดร้องและหนีออกจากร่างไป บางครั้งผู้ที่ถูกกล่าวหาจะสิ้นสติและตื่นขึ้นมาโดยจำอะไรไม่ได้เลย ถึงแม้ผีปอบจะเป็นความเชื่อพื้นบ้าน แต่ก็ยังคงสร้างความหวาดกลัวและการระแวงในสังคมลาว หลายหมู่บ้านยังคงทำพิธีบายศรีหรือเลี้ยงผี เพื่อให้สิ่งชั่วร้ายสงบ ไม่กล้าเข้ามาก่อกวนผู้คน เรื่องเล่านี้จึงสะท้อนความเชื่อโบราณที่ยังคงอยู่คู่กับวิถีชีวิตของชาวลาวมาจนถึงปัจจุบัน ตอนที่ 2 ชูเรล หญิงงามที่ซ่อนเล็บอสูร ในตำนานพื้นบ้านของอินเดียและแถบเอเชียใต้ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชูเรล ผีหญิงสาวที่เสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน โดยเฉพาะจากการคลอดบุตร การถูกทำร้าย หรือการถูกสามีทอดทิ้ง ความเจ็บปวดและความอาฆาตทำให้วิญญาณกลายเป็นปีศาจที่ออกล่าเหยื่อในยามค่ำคืน ชูเรลมักจะปรากฏในรูปร่างหญิงสาวงดงาม แต่งกายด้วยสารีสีสด รอยยิ้มหวาน และดวงตาเย้ายวน ที่สามารถทำให้ชายหนุ่มหลงใหลได้ในทันที ทว่าหากสังเกตให้ดีจะเห็นบางสิ่งผิดปกติ เช่น เท้าที่หันกลับด้าน หรือเงาที่ไม่ตรงกับร่างจริง เมื่อชายหนุ่มถูกล่อลวงให้เดินตามไป ชูเรลจะเผยร่างแท้จริงออกมา ผิวซีดขาว ดวงตาดำสนิท เล็บยาวแหลม และฟันคมที่พร้อมจะดูดพลังชีวิตของเหยื่อ ตำนานจากรัฐราชสถานเล่าว่า มีกลุ่มชายหนุ่มเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลดิวาลี ขณะผ่านป่าลึก พวกเขาพบหญิงสาวสวมสารีสีแดง ร้องขอให้ช่วยพาไปส่งบ้าน ด้วยความสงสารชายหนุ่มคนหนึ่งจึงเข้าไปพยุง แต่ทันใดนั้นเอง เขาสังเกตว่าเท้าของหญิงสาวกลับชี้ไปด้านหลัง ก่อนที่เธอจะหัวเราะเสียงกรีดแหลม และเผยร่างเป็นชูเรล เขาถูกดูดพลังจนร่างซูบซีด เหลือเพียงเพื่อนๆที่หนีรอดกลับมาเล่าเรื่องสยอง คนอินเดียเชื่อว่าการป้องกันชูเรลทำได้โดยการฝังศพผู้หญิงอย่างเหมาะสม เช่น ผูกเชือกพิเศษที่ข้อเท้า หรือวางเหล็กและเมล็ดพันธุ์ไว้ในปากศพ เพื่อไม่ให้วิญญาณลุกขึ้นมา หากใครเดินทางในชนบทก็มักพกเครื่องราง เช่น ด้ายสีแดงจากวิหาร หรือพระเครื่อง เพื่อป้องกันพลังร้ายของชูเรล แม้ปัจจุบันเรื่องเล่านี้จะกลายเป็นตำนานสำหรับเล่ากันในเทศกาล แต่ชูเรลก็ยังคงอยู่ในวัฒนธรรมสยองขวัญของอินเดีย ทั้งในภาพยนตร์ นิทาน และเรื่องเล่าชาวบ้าน ย้ำเตือนว่าความอยุติธรรม และความทุกข์ทรมาน สามารถกลายเป็นแรงอาฆาตที่ไม่มีวันดับสิ้น ตอนที่ 3 โอโออิวะสั่ง ใบหน้าที่ถูกทรยศ ตำนานญี่ปุ่นในสมัยเอโดะเล่าถึงหญิงสาวนามว่าโอโออิวะผู้เป็นภรรยาของซามูไรหนุ่มอิโอเอมอน เรื่องราวเริ่มต้นจากความรัก แต่จบลงด้วยการหักหลังและความตายอันน่าสะพรึง จนกลายเป็นหนึ่งในไคดัน หรือเรื่องเล่าผีที่คนญี่ปุ่นหวาดกลัวที่สุด โอโออิวะเป็นหญิงซื่อสัตย์และภักดี แต่สามีของเธอกลับทะเยอทะยานอยากได้อำนาจและความมั่งคั่ง เขาจึงคิดแผนกำจัดภรรยา โดยวางยาพิษในอาหารที่เธอกิน ยาพิษนั้นไม่ได้ฆ่าเธอในทันที แต่ทำให้ใบหน้าบิดเบี้ยว ผมร่วง หน้าตาเสียโฉมจนไม่น่ามอง แม้เจ็บปวดและทุกข์ทรมาน เธอยังคงรักสามีและไม่รู้ความจริง จนกระทั่งเธอพบหลักฐานการนอกใจและการหักหลัง โอโออิวะตายด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้า หลังจากนั้นไม่นาน อีโอเอมอนก็เริ่มเห็นภาพหลอน ใบหน้าของโอโออิวะปรากฏในโคมไฟ เงาในน้ำ หรือแม้กระทั่งในหน้าคู่หมั้นใหม่ที่เขาหมายจะแต่งงานด้วย ภาพเหล่านั้นบิดเบี้ยว น่าสยดสยอง ดวงตาจ้องเขาอย่างอาฆาตแค้น จนในที่สุดเขาก็เสียสติและถูกลากเข้าสู่หายนะ ตำนานโอโออิวะซังกลายเป็นรากฐานของเรื่องผีญี่ปุ่นแบบยูเร หญิงสาวในชุดขาว ผมดำยาว ที่กลับมาหลอกหลอนผู้ที่ทรยศเธอ เรื่องราวนี้ถูกนำไปสร้างเป็นละครคาบุกิ ชื่อยศสุย่าไคดาน และต่อมาเป็นภาพยนตร์หลายเวอร์ชั่นทำให้โอโออิวะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่กลายเป็นความแค้น แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่ผู้สร้างภาพยนตร์หรือละครที่ต้องการเล่าเรื่องโอโออิวะ ยังคงไปทำพิธีเซ่นไหว้ที่ศาลเจ้าโอโออิวะอินาริในโตเกียวก่อนถ่ายทำเพื่อขออนุญาตและป้องกันอาเพศ เพราะเชื่อกันว่าวิญญาณของเธอยังไม่เคยสงบลงจริงๆ ตอนที่ 4 เลคอง ลีก เวทดำแห่งชวา บนเกาะชวาและบาหลีของอินโดนีเซีย มีเรื่องเล่าที่ทำให้ผู้คนทั้งเคารพและหวาดกลัว นั่นคือ เลคอง วิญญาณหรือปีศาจที่เกี่ยวพันกับมนต์ดำและเวทไสยศาสตร์ท้องถิ่น ชาวบ้านเชื่อว่า เลคองไม่ใช่เพียงผี แต่คือร่างวิญญาณของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะหมอผีหรือผู้ใช้เวทดำที่ออกเดินทางในยามค่ำคืน ตามตำนาน เลคองจะออกหากินในรูปแบบน่าขนลุก ศีรษะหลุดออกจากร่าง ลอยกลางอากาศพร้อมไส้ และอวัยวะภายในห้อยระยงระยาง แสงไฟสว่างสีแดงหรือสีฟ้าจะปรากฏร่วมกับการเคลื่อนไหวของมัน เสียงลมหวีดหวิวและกลิ่นคาวเลือดเป็นสัญญาณบอกว่ามันอยู่ใกล้แล้ว ชาวบ้านในบาหลีเล่าว่า เลคองมักล่าเหยื่อเป็นหญิงตั้งครรภ์หรือทารกแรกเกิด เชื่อว่ามันสามารถดูดเลือดหรือกินทารกในครรภ์โดยไม่เหลือร่องรอย บางครั้งผู้ที่ถูกเลคองคุกคาม จะได้ยินเสียงหัวเราะก้องในความมืด เหมือนเสียงล้อเลียนที่ยิ่งฟัง ยิ่งสั่นสะท้านไปทั้งร่าง มีเหตุการณ์หนึ่งในหมู่บ้านทางภาคเหนือของบาหลี เมื่อหญิงคนหนึ่งตั้งครรภ์ได้ยินเสียงประหลาดทุกคืน เธอเล่าว่าเหมือนมีเงาสีแดงบินผ่านหลังคาบ้าน สามีจึงนั่งเฝ้าตลอดคืน และในคืนหนึ่ง เขาเห็นแสงไฟคล้ายดวงตาลอยผ่านหน้าต่าง เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้น ก่อนที่หมอผีท้องถิ่นจะรีบมาทำพิธีป้องกัน ด้วยการสวดมนต์บาหลีโบราณ และการใช้ใบไม้ศักดิ์สิทธิ์แขวนตามประตู แม้เลคองจะเป็นตำนาน แต่ชาวเกาะบาหลียังคงเชื่อว่ามันมีอยู่จริง และยังทำพิธีป้องกันทุกปี โดยเฉพาะช่วงเทศกาลการลุงกัน ซึ่งเป็นเวลาที่เชื่อกันว่า โลกวิญญาณและโลกมนุษย์ใกล้ชิดกันมากที่สุด เรื่องเล่านี้สะท้อนถึงความหวาดกลัวและศรัทธาที่ผสมกันอย่างลงตัวในวัฒนธรรมอินโดนีเซีย ตอนที่ 5 โรงพยาบาลชางงีเก่า เสียงคร่ำครวญที่ไม่เคยเงียบ บนเกาะสิงคโปร์มีอาคารรกร้างที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสถานที่เฮี้ยนที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โรงพยาบาลชางงีเก่า โอชางงี Hospital เดิมทีสร้างขึ้นในสมัยอาณานิคมอังกฤษ ช่วงทศวรรษ 1930 เพื่อใช้เป็นโรงพยาบาลทหาร แต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อกองทัพญี่ปุ่นเข้ายึดเกาะแห่งนี้ อาคารได้ถูกเปลี่ยนเป็นที่คุมขังและทรมานเชลยศึก ผู้คนจำนวนมากถูกทำร้าย ถูกสอบสวน และหลายชีวิตต้องดับสิ้นที่นี่ หลังสงคราม อาคารกลับมาใช้เป็นโรงพยาบาลพลเรือน และโรงพยาบาลทหารอีกครั้ง แต่เมื่อถึงปี 1997 โรงพยาบาลถูกปิดถาวร ทิ้งไว้เพียงตึกสีขาวหม่น บันไดที่ขึ้นสนิม และหน้าต่างที่ถูกลมทะเลพัดกระแทก จนส่งเสียงเอียดอาด ตำนานความหลอนเริ่มปรากฏตั้งแต่นั้นมา หลายคนที่กล้าเข้าไปสำรวจในยามค่ำคืนเล่าว่า บางห้องยังคงได้ยินเสียงร้องโหยหวน และเสียงโซ่ตรวนกระทบพื้น เหมือนเชลยศึกยังคงถูกทรมาน บางคนอ้างว่ามองเห็นเงาทหารญี่ปุ่นเดินผ่านโถงทางเดิน ก่อนจะเลือนหายไปราวกับละลายเข้ากับกำแพง ในห้องผู้ป่วยเก่า มีผู้เล่าว่าเห็นหญิงสาวในชุดคนไข้สีซีด ผมยาวปิดหน้า เดินผ่านไปเงียบๆ แล้วเสียงกรีดร้องดังขึ้น จนผู้พบเจอวิ่งหนีแทบไม่ทัน บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนมีมือเย็นจัด คว้าแขนไว้ ทั้งที่รอบตัวไม่มีใคร ตำนานนี้ทำให้โรงพยาบาลชางงีเก่า กลายเป็นหนึ่งในจุดหมายที่นักล่าผีทั่วโลกอยากมาสัมผัส แต่สำหรับชาวสิงคโปร์ท้องถิ่น พวกเขามองที่นี่ด้วยความหวาดกลัวและเคารพ เพราะเสียงสะอื้นและร่องรอยของความตายยังไม่เคยจางหายไปจากกำแพงหนาแห่งนี้ ทุกครั้งที่ลมทะเลพัดแรง เสียงบานประตูเหล็กกระแทก และเสียงโหยหวนที่แว่วมานั้น ใครจะรู้ว่าเป็นเพียงเสียงลม หรือคือเสียงของวิญญาณ ผู้ยังติดอยู่ในโรงพยาบาลชางงีเก่าตลอดกาล ตอนที่ 6 อารัง เสียงสะอื้นใต้แสงจันทร์ ในตำนานพื้นบ้านของเกาหลี มีเรื่องเล่าถึงหญิงสาวนามว่าอารัง ธิดาของขุนนางท้องถิ่นแห่งเมืองมีระยาง เธอเป็นหญิงงดงามและบริสุทธิ์ แต่กลับต้องพบจุดจบที่น่าสลดใจ เรื่องเล่าว่า อารังถูกผู้ช่วยของบิดาวางแผนล่อลวง เพื่อหวังทำร้ายร่างกาย เมื่อเธอพยายามต่อสู้ เขาก็ฆ่าเธอและนำศพไปทิ้งในป่า เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนเริ่มลือกันว่า มีหญิงสาวผมยาวในชุดฮันบกสีขาว ปรากฏในยามค่ำคืนใต้แสงจันทร์ ร้องไห้คร่ำครวญและเรียกหาความยุติธรรม ผู้ว่าการเมืองหลายคนที่ถูกแต่งตั้งให้มาปกครองมีระยาง กลับเสียชีวิตหรือหายตัวไปอย่างลึกลับ หลังเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นาน ผู้คนเชื่อว่าเป็นเพราะวิญญาณของอารังไม่ยอมสงบ และยังคงตามหลอกหลอนผู้ปกครองเมือง จนกระทั่งมีผู้ว่าการคนใหม่ที่กล้าหาญเขาได้เผชิญหน้ากับวิญญาณของอารัง และสัญญาว่าจะหาคนผิดมาลงโทษ หลังจากการสืบสวน ความจริงก็ถูกเปิดเผยว่า ผู้ช่วยของบิดาคือฆาตกร อารังจึงได้รับความยุติธรรม และวิญญาณของเธอก็สงบลงในที่สุด เรื่องราวของอารังไม่เพียงเป็นตำนานผี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรม และการฟังเสียงของผู้ที่ถูกลืมเลือน ทุกวันนี้เมืองมีระยางยังคงจัดงานเทศกาลอารัง Festival เพื่อรำลึกถึงเธอ และยังมีศาลที่ผู้คนไปกราบไหว้ เชื่อว่าอารังกลายเป็นวิญญาณผู้คุ้มครองเมือง ไม่ใช่ผีสาวผู้โศกเศร้าอีกต่อไป ตอนที่ 7 คุจิซาเกะออนนะหญิงปากฉีกในตำนานญี่ปุ่น ในตำนานเมืองสมัยใหม่ของญี่ปุ่น มีผีผู้หญิงที่ทำให้เด็กๆ และผู้คนหวาดกลัวมาหลายสิบปี คุจิซาเกะออนนะหรือหญิงปากฉีก เรื่องเล่านี้ผสมผสานความลี้ลับกับความสยองขวัญแบบตรงไปตรงมา จนกลายเป็นหนึ่งใน urban legend ที่ดังที่สุดของญี่ปุ่น ตำนานเล่าว่าคุจิซาเกะออนนะเคยเป็นหญิงสาวสวย แต่ถูกสามีที่หึงหวงทำร้ายโดยการกรีดปากจนฉีกยาวถึงใบหู ความเจ็บปวด ความอับอาย และความตายอันโหดร้ายทำให้วิญญาณของเธอกลายเป็นผีที่เต็มไปด้วยความอาฆาต เธอจะปรากฏในยามค่ำคืน ตามถนนที่เงียบสงัดของญี่ปุ่น สวมชุดโค้ทยาว และสวมหน้ากากอนามัยปิดปาก เหมือนหญิงทั่วไป หากใครเดินผ่าน คุจิซาเกะออนนะจะเข้ามาถามว่า ฉันสวยไหม หากตอบว่าไม่ เธอจะควักอาวุธและฆ่าเหยื่อทันที แต่ถ้าตอบว่าสวย เธอจะถอดหน้ากากออก เผยให้เห็นปากที่ถูกฉีกยาวถึงหู พร้อมถามอีกครั้งว่า แล้วแบบนี้ล่ะ หากเหยื่อตกใจหรือตอบผิดพลาดก็จะถูกฆ่าเช่นกัน มีเพียงบางวิธีเท่านั้นที่สามารถเอาชีวิตรอดได้ เช่น ตอบแบบก้ำกึ่ง ก็พอใช้ได้ หรือถามกลับเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ บางตำนานบอกว่าการโยนลูกอมผลไม้ลงพื้น จะทำให้เธอหยุดเก็บ และคุณมีโอกาสหนีไป ในช่วงปลายทศวรรษ 1970 ญี่ปุ่นมีข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วโรงเรียน เด็กนักเรียนกลัวกัน จนบางแห่งต้องจัดให้ผู้ปกครองมารับส่ง การเล่าปากต่อปากทำให้คุจิซาเกะออนนะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหลอนแบบร่วมสมัย และกลายเป็นแรงบันดาลใจในภาพยนตร์และมังงะมากมาย จนถึงทุกวันนี้ หากคุณเดินคนเดียวในซอยเปลี่ยวของญี่ปุ่น แล้วมีหญิงปริศนาสวมหน้ากากอนามัยเข้ามาถามคำถามง่ายๆ คุณกล้าตอบหรือไม่ ตอนที่ 8 ยันลอ ยามะอุบะ แม่มดภูเขาแห่งญี่ปุ่น ในความเชื่อพื้นบ้านของญี่ปุ่น โดยเฉพาะในภูเขาลึกของแถบคันไซและคันโต มีเรื่องเล่าถึง ยันลอ หรือยามะอุบะ ยามะอุบะ แม่มดภูเขาผู้ลึกลับ บางตำนานเล่าว่า เธอเป็นหญิงชราที่ถูกทอดทิ้งให้อยู่ลำพังในภูเขา และด้วยความโดดเดี่ยว ความเจ็บปวด จึงกลายเป็นวิญญาณร้ายที่ออกล่าเหยื่อ ใบหน้าของยามะอุบะถูกบรรยายว่ามีรอยยิ้มอันน่าขนลุก ปากกว้างผิดปกติ จนสามารถงับเหยื่อได้ในครั้งเดียว ผมยาวกระเซาะกระเซิงสีขาวโพลน สวมกิโมโนขาดวิ่น ร่างกายใหญ่โตผิดมนุษย์ เธอจะปรากฏตัวเพื่อเชื้อเชิญนักเดินทางที่หลงทางในภูเขา เข้าไปในกระท่อมเล็กๆ ที่เหมือนอบอุ่น แต่แท้จริงแล้วเป็นกับดักแห่งความตาย เมื่อเหยื่อหลับไหล ยามะอุบะจะเผยร่างแท้จริงออกมา ปากยีดกว้างเต็มใบหน้า ดวงตาแดงฉาน และใช้ฟันแหลมกัดกินเนื้อสดๆ ตำนานเล่าขานกันว่า มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่หนีออกมาได้ และเล่าต่อเป็นคำเตือน อย่างไรก็ตาม ยามะอุบะไม่ได้ถูกเล่าเพียงในมุมสยองขวัญ ในบางตำนาน เธอถูกมองว่าเป็นผู้เลี้ยงดู หรือผู้ปกป้อง เช่น เรื่องเล่าที่ว่า ยามะอุบะเคยเก็บเด็กกำพร้ามาเลี้ยง และเด็กคนนั้นเติบโตขึ้นเป็นวีรบุรุษ คินทาโร่ เด็กชายผู้แข็งแรงราวกับยักษ์ เรื่องนี้สะท้อนความเชื่อว่า ความชั่วร้ายและความเมตตาสามารถอยู่ในวิญญาณดวงเดียวกันได้ ทุกวันนี้ภูเขาหลายแห่งในญี่ปุ่นยังคงถูกขนานนามว่าเป็นภูเขาของยามะอุบะ และชื่อของเธอปรากฏทั้งในละคร โน นิทานพื้นบ้าน ไปจนถึงเกมและอนิเมะร่วมสมัย ยามะอุบะจึงไม่ใช่เพียงตำนานผี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความลี้ลับแห่งขุนเขาญี่ปุ่น ตอนที่ 9 เพชาชนี เงาแห่งหิมาลัย ในตำนานพื้นบ้านของอินเดียตอนเหนือและเนปาล มีการเล่าขานถึงวิญญาณที่เรียกว่า เพชาชนี เพชาสนี หรือตามบางท้องถิ่นเรียกว่า เพชินี เป็นผีหญิงสาวที่ตายในหิมะอย่างเจ็บปวด มักเกิดจากหญิงที่ถูกทอดทิ้ง ถูกฆาตกรรม หรือเสียชีวิตระหว่างการเดินทางไกลในภูเขา วิญญาณที่เต็มไปด้วยความอาฆาตนี้ เชื่อกันว่ายังคงเร่ร่อนอยู่ตามเส้นทางหิมาลัยอันหนาวเหน็บ ชาวบ้านเล่าว่า เพชาชนีมักปรากฏในรูปร่างหญิงสาวสวยในชุดพื้นเมืองเนปาลหรืออินเดียเหนือ ใบหน้าซีดเผือดจากความหนาว ผมดำยาวพลิ้วในลมหนาว เธอมักยืนโบกมือเรียกนักเดินทางที่หลงทางในพายุหิมะ หากใครหลงเชื่อแล้วเดินตามไป ก็จะถูกพาเข้าสู่เหวลึกหรือหน้าผาสูงโดยไม่รู้ตัว บางครั้งศพถูกพบในเช้าวันต่อมา จมอยู่ใต้หิมะ พร้อมร่องรอยเท้าที่หายไปอย่างไร้เหตุผล มีตำนานหนึ่งในหมู่บ้านใกล้เทือกเขาหิมาลัยเล่าว่าชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งเดินทางกลับบ้านในฤดูหนาว ระหว่างทางพวกเขาพบหญิงสาวนั่งร้องไห้ริมหน้าผา ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความหนาว หนึ่งในนั้นรีบถอดผ้าคลุมไปคลุมให้ แต่ทันใดนั้นเอง ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยว ดวงตากลายเป็นสีแดงฉาน ปากกว้างอ้าจนถึงหู ก่อนจะหัวเราะสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา โชคดีที่กลุ่มชายหนุ่มหนีได้ทัน แต่หนึ่งในนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เพื่อป้องกันเพชาชนี ชาวบ้านนิยมพกเครื่องราง เช่น ตะกรุดหิมาลัย ทำจากโลหะศักดิ์สิทธิ์ หรือสวดมนต์ปกป้องก่อนออกเดินทาง พวกเขาเชื่อว่าเสียงสวดจะปกป้องผู้เดินทาง ไม่ให้ถูกวิญญาณร้ายล่อลวง แม้ในปัจจุบันเรื่องเล่าของเพชาชนีอาจถูกมองว่าเป็นเพียงตำนานเตือนภัย แต่สำหรับผู้ที่ต้องเดินทางในความมืดหนาวเหน็บของหิมาลัย แค่เสียงลมหวีดหวิวก็อาจทำให้หัวใจเต้นแรง เพราะไม่มีใครรู้ว่ามันคือเสียงธรรมชาติ หรือเสียงหัวเราะของเพชาชนีกันแน่
ตอนที่ 10 เนียงเนียกตา เนียกตา วิญญาณผู้คุ้มครองที่กลายเป็นอาฆาต ในวัฒนธรรมกัมพูชา เนียงเนียกตา เนียกตา หรือวิญญาณท้องถิ่น เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเคารพบูชา เชื่อว่าเป็นวิญญาณบรรพบุรุษ หรือผู้มีบุญคุณที่ปกปักรักษาหมู่บ้าน ป่า หรือทุ่งนา แต่เบื้องหลังศรัทธานี้ยังมีอีกด้าน หากถูกลบหลู่หรือทำผิดสัญญา วิญญาณผู้คุ้มครองเหล่านี้สามารถกลายเป็นผีอาฆาตที่น่าสะพรึงได้ ตำนานเล่าถึงหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้ทะเลสาบโตนเลสาบ ที่ชาวบ้านมีศาลไม้บูชาเนียงเนียกตา ทุกปีจะมีพิธีเซ่นไหว้ด้วยอาหาร ผลไม้ และเหล้าข้าวหมัก เพื่อขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล แต่มีปีหนึ่ง ผู้นำหมู่บ้านละเลยพิธีบูชา บางคนถึงขั้นล้อเลียนว่าไม่มีผีไหนกล้าทำอะไรเราได้ หลังจากนั้นไม่นาน ฝนกลับไม่ตกสักหยด พืชผลยืนต้นตาย และมีคนในหมู่บ้านป่วยล้มตายโดยหาสาเหตุไม่ได้ คืนหนึ่ง มีหญิงชราบอกว่าเห็นเงาร่างสูงใหญ่ เดินผ่านทุ่งนา ใบหน้ามืดบอดปรากฏดวงตาไฟสีแดง เสียงลมพัดเหมือนเสียงคำรามโกรธ ชาวบ้านหวาดกลัวจนต้องรีบทำพิธีขอขมา โดยการฆ่าไก่เซ่นสังเวย บูชาด้วยเหล้าและคำสัญญาว่าจะไม่ลบหลู่ผู้คุ้มครองอีก หลังจากนั้นฝนตกหนักราวฟ้ารู้ใจ แม่น้ำกลับเต็มตลิ่งอีกครั้ง เรื่องนี้สอนชาวกัมพูชาว่าวิญญาณท้องถิ่นไม่ได้เป็นเพียงผี หากแต่คือผู้พิทักษ์ที่ต้องได้รับความเคารพ หากละเลย พวกเขาอาจกลายเป็นเงาแห่งความหายนะ ที่พร้อมทำให้หมู่บ้านล่มสลาย